อาฉิงจ๋อนะฉิงจ๋ออ่ะ นี่ตื้อจือเอามา อ๋อ เลี้ยงลีลีนะโอ้ไม่ลือไม่ลือ
พี่พึ่งสวัสดีครับ
อ้าวแล้วอูล่ะ
ครับ พี่อูเหรอครับคือตอนนี้ครับมีมาตรการที่จำกัดเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางครับพี่อูเขาก็เลยยังปลูกบอนสีอยู่ที่สุราษฎร์ธานีอยู่เลยครับพี่พึ่ง
โอ้โหนัดกันซะอย่างดิบดีแล้วมาดูซิ
อืม
มาอย่างนี้ได้ยังไง อย่างนี้พี่ก็ต้องเป็นคน พาไปที่นี่เองคนเดียวแล้วสิเนี่ย
ไปไหนอะครับพี่พึ่งวันนี้พี่พึ่งจะพาไปเที่ยวไหนครับ
ฮะ คือว่าวันนี้เนี่ยนะรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อเนี่ยเราจะนำเสนอในเรื่องราวของชุมชนชากแง้วอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีซึ่งว่าเขาเนี่ยได้ร่วมมือร่วมใจกันเนี่ย สร้างตลาดจีนโบราณขึ้นมาเพื่อกระตุ้นในเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชน
อ
แล้วเนี่ยืพี่
ม
ก็จะบอกว่าพี่เคยไปที่นี่มาแล้วโอ้โหที่นี่แบบดีมากเลยดีงามขนมกะลอจี้ก็ อร่อยมาก
อยากจะรู้แล้วว่าที่นั่นน่ะเป็นยังไงบ้างพี่พึ่งพาไปหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ ได้สิจ๊ะเดี๋ยวเราไปตามอูกันเพราะว่าอูเขาไปใช่ไหมเมื่อคราวที่แล้วแล้วเราจะได้แบบไปเก็บภาพที่ตอนที่พี่อูเขาอะไปว่าไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
อืม อ่าไปชมกันครับ
ค่ะ ชุมชนชากแง้วแห่งนี้นะแห้วเป็นชุมชนชาวไทยจีนในอดีตเป็นชุมชนขนาดใหญ่นะเพราะว่าเป็นที่ตั้งของโรงงานแป้งมันสำปะหลังถึง13โรงมีคนอยู่ในชุมชนนับหมื่นคนเชียวล่ะที่นี่ก็เลยรุ่งเรืองมากแต่เมื่อโรงงานเหล่านั้นได้ย้ายออกไปชุมชนก็ค่อยๆเงียบลงจนวันหนึ่งมีการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนเหล่าชาวบ้านจึงได้ทำประชาคมและตกลงกันว่าจะทำให้บ้านชากแง้วนั้นกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งเลยได้เปิดเป็นตลาดนัดขึ้นมาในรูปแบบของตลาดจีนโบราณซึ่งพอเปิดตลาดไปแล้วนะผู้คนก็หลั่งไหลกันมามากมายเลยล่ะจ้ะนับว่าเป็นการจัดการท่องเที่ยวของชุมชนโดยชุมชนและเพื่อชุมชนอย่างแท้จริงเลยล่ะ ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน เพราะความสุขคือทุกอย่าง เมืองไทยประกันชีวิต เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวิน เราจะสู้ไปด้วยกัน ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน ห้างแว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า 60 ปี โอ้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้แล้วคิดถึงบรรยากาศแบบ ของที่เนี่ยตอนที่ช่วงที่พี่ไปอะนะอยากกลับไปเที่ยวใหม่แต่ต้องรอตอนช่วงที่แบบว่าวิกฤตของ โควิดเนี่ยมันหมดไปก่อนเนาะให้มันพ้นๆให้มันไปไกลๆ
ว่าแต่ว่าถ้าหากว่าคราวหน้าพี่เพิ่งได้ไปเนี่ยอย่าลืมชวนผมนะครับอยากไปเหมือนกันครับ
แน่นอนเลยจ้ะอืม
แต่ว่าตอนเนี้ยพูดถึงว่าตลาดเนี่ยแต่ละที่ก็คงจะปิดหมดนะครับโดยเฉพาะที่นี่ ก็อยากรู้แล้วว่าคนในชุมชนหรือว่าชาวบ้านตรงนั้นเนี่ยเขาใช้ชีวิตกันยังไงบ้างเหมือนกันนะครับเพราะว่าจากที่เห็นเนี่ยโอ้โหแบบคนเยอะเลยแต่ตอนนี้น่าจะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่
นั่นสินะเราวิดีโอคอลไปหาพี่สมหวังกันดีไหมเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดที่นั่นเป็นอย่างไรบ้างแล้วเผื่อเราจะได้ให้กำลังใจพวกเขาด้วยเนาะ
ดีครับ
สวัสดีคะ
สวัสดีคร่ับ
พี่สมหวังค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จำน้ำผึ้งได้ไหมคะ
จำได้ครับจำได้ครับ
ค่ะอันนี้น้องแห้วนะคะ
ครับสวัสดีครับพี่สมหวังครับ
ครับผมสวัสดีครับคุณแห้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแห้วค
คร
ค่ะ
รับ
ับ
คุณแห้วเป็นพิธีกรอีกคนหนึ่งของรายการเราค่ะตอนช่วง
ครับยินดี
ที่ รายการคนไทยหัวใจไม่ท้อเนี่ยนะคะ อูได้ไป ทำรายการกับพี่ตอนนั้นน้ำผึ้งไม่ได้ไปนะคะแต่เรา
ครับ อืม
ครับ
ได้เจอกันโดยส่วนตัว
อืม
เพราะว่าเคยพาลูกไปแบบส่งลูกไปหาพี่สมหวัง
<laughs>
ครับ
ให้เขาพาเที่ยว
ครับ
อ๋อเห็นว่าตลาดที่เนี่ยเมื่อก่อนเนี้ยครับโอ้โหมีคนเยอะมากๆเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
บรรยากาศตอนก่อนที่จะเป็น มีโควิดเนี่ยครับบรรยากาศที่นั่นเป็นยังไงบ้างครับพี่สมหวังครับ
ต้องเรียนว่าการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะฮะตอนนี้ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ได้รับการแสการตอบรับค่อนข้างดีมากนะครับแล้วก็ชุมชนเราเองเนี่ย มีเรื่องราวมีประวัติความเป็นมาค่อนข้างน่าสนใจเพราะนั้นก็จะเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวนะครับก็แต่ละเสาร์เนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาจากทั่วสารทิศนะฮะ ซึ่งตอนหลังล่าสุดนี้ที่เราได้ประเมินการนับจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเสาร์ละ 6,000 ถึง 7,000 คนครับ
ช่วงนั้นนะคะที่บอกว่ากำลังบูมได้มีการขยายตลาดออกไปด้วย ได้ขยายตลาดไป
ครับ
อะไรยังไงบ้างคะ
ต้องเรียนว่าหลังจากที่เราได้ทำการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยตลาดจีนชะแง้วตลาดจีนโบราณเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับท่านนายกเองท่านบริหารท้องถิ่นเองเนี่ยก็ได้เล็งเห็นว่า น่าจะมีการต่อยอด แล้วก็โชคดีที่ชุมชนเราเองเนี่ยมีแหล่ง พื้นที่ที่น่าสนใจอยู่ในชุมชนใกล้ๆกันนะครับตรงนั้นจะเป็นหนองน้ำซึ่งเป็นความภูมิใจของชุมชนเราว่าครั้งหนึ่งท่านสุนทรภู่ท่านกวีเอกในยุครัตนโกสินทร์นะฮะเดินทางผ่านมาแล้วก็มาพักเหนื่อยตรงนั้นแล้วท่านเองก็ได้ประพันธ์บทกลอนเอาไว้กล่าวถึงบ้านหนองชะแง้วไว้นะครับประพันธ์เอาไว้ว่า ถึงปากช่องหนองชะแง้วเข้าแผ้วถาง แม้นค่ำค้างอรันวาได้อาศัย เป็นที่ลุ่มขุมขังคงคาไล วังเวงใจรีบเดินไม่เมินเลยจะอยู่ในนิราศเมืองแกลงตอนที่ท่านสุนทรภู่เดินทางกลับไปหาคุณพ่อที่บ้านกล่ำระยองนะครับ เราก็เลยคิดว่าเอาตรงนี้ฮะมาเป็น story ของตลาด นักท่องเที่ยวเองเนี่ยมาเที่ยวตลาดจีนชะแง้วเป็นที่รู้จักทั่วแล้ว เราก็เลยอยากได้เป็นตลาดไทย ในยุครัตนโกสินทร์เป็นบรรยากาศไทยๆอาหารไทยๆการแต่งกายก็จะนุ่งโจงกระเบนห่มสบายอะไรลักษณะประมาณนี้นะฮะแล้วก็เป็นอาหารในชุมชนที่มีความสามารถอนุรักษ์กันไว้อยู่ ก็มารวมกลุ่มกันตรงนั้นทำเป็นตลาดชื่อว่าตลาดเพลาชาย
แล้วตลาดที่ว่านี้เนี่ยนะคะตั้งอยู่ที่ไหนคะแล้วเปิดวันไหนบ้าง
ครับ ครับ ตลาดตรงนี้จะอยู่ใกล้ๆกันเลยครับห่างตลาดจีนโบราณชะแง้วประมาณสัก1 กิโลนะครับจะเป็นหนองน้ำซึ่งปัจจุบันก็ยังเป็นหนองน้ำอยู่นะครับอนุรักษ์อยู่เป็นสวนสาธารณะแล้วก็จะเปิดทุกๆวันเสาร์เช่นกัน เนื่องจากว่าเราประเมินว่าถ้าเปิดวันเสาร์ด้วยกันเนี่ยนักท่องเที่ยวที่มาตลาดจีนแล้วก่อนจะกลับก็สามารถแวะอาหารไทยได้นะครับหรือมาเที่ยวตลาดไทยแล้วก็แวะไปเยี่ยมตลาดจีนได้ก็จะเอื้อกันซึ่งกันและกัน อยู่ใกล้กันโดยมีรถวิ่ง รถรางวิ่งรับส่งโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายก็ทำให้ของตลาดเดินไปด้วยกันได้อย่างดีครับ
ก่อนโควิดเนี่ยนะคะตลาดไทยเนี่ยบูมไหมคะ
บูมครับต้องถือว่าบูมเลยแล้วก็เราโชคดีที่เราเปิดมาช่วงสัปดาห์แรกๆก็ได้รับความตอบรับจากท่องเที่ยวมากมายเลยนะครับถือว่าเกินคาดทีเดียวเขาดูจากโฆษณาตลาดไทยแล้วมาเจอปุ๊บเอาตรงใกล้ๆมีตลาดจีนด้วยก็แวะไปเยี่ยมชมกันก็จะเอื้อกันไปเอื้อกันมาของจีนก็มาเที่ยวไทย ก็เลยกลายเป็นว่าทั้งสองตลาดก็จะมีนักท่องเที่ยวค่อนข้างหนาตาครับ
ตลาดไทยกับตลาดจีนเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
อ๋อแตกต่างโดยสิ้นเชิงเลยครับไม่ว่าจะเป็น จุดยืนของตลาดนะครับคอนเซ็ปต์ของตลาดหรือว่าอาหารบรรยากาศของตลาดจีนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเป็นบ้านมีบ้าน ชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับเป็นแบบเต็งสองชั้นมีโคมไฟมีเต็งลังมีอาหารจีนๆมีกระเพาะปลามีหอยจ้อบะจ่างอะไรต่างๆหมูหยองอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนของตลาดเพลาชัยก็จะเป็นทรงไทยหลังคาจากแม่ค้าก็จะแต่งตัวจงกระเบนห่มสบายนะครับแล้วก็อาหารก็จะเป็นพวก อาหารไทยๆเก่าๆขนมกงแกง ลูกตำลึงบ้าง ล่าเตียงบ้าง ขนมเป็นข้าวแมวข้าวคลุกปลาทูอะไรพวกนี้ฮะ เป็นขนมไทยๆที่ชุมชนแต่ละหมู่เขาก็นำของเขามา
พี่สมหวังครับแล้วหลังจากที่ตลาดเนี่ยมีผู้คนนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยเกิดวิกฤตโควิดขึ้นครั้งแรกไม่มีใครตั้งตัวได้แน่นอนตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ใช่ ต้องเรียนว่าทั้งชุมชนเองทั้งตลาดเองเนี่ยค่อนข้างจะช็อกเหมือนกันนะครับเพราะว่าจู่ๆเนี่ยเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะมี เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นร้านค้าหลายคนก็ปรับพื้นที่ตกแต่งร้านบรรยากาศกันอย่างเต็มที่ฮะจนสุดท้ายล่าสุดเนี่ยก่อนที่จะ จำเป็นต้องงดให้บริการก็คือช่วงประมาณสักเดือนมีนา นะครับมีนาปี63ช่วงนั้นเราก็จะมีรายกลุ่มของผู้ค้าในตลาดของเรากันอยู่ที่ติดต่อกับคณะกรรมการอยู่ตลอดเวลาเราก็ประเมินสถานการณ์กันอยู่เรื่อยๆว่าไหวไหม ก็คุยกันไปคุยกันมาจนหาข้อสรุปสุดท้ายผู้บริหารตลาดก็มานั่งคุยกันว่าสงสัยเราคงต้องงดให้บริการก่อนเพื่อความปลอดภัย นะครับแล้วเดี๋ยวอย่างไรเนี่ยมีมาตรการอย่างไรค่อยมาหาทางเปิดกันใหม่อีกทีหนึ่ง
แล้วช่วงที่หยุดไปเนี่ย
นะครับ
ทางชุมชนเป็นยังไงบ้างคะ
หลายคนปรับตัวค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นแบบกระทันหันไม่ทันตั้งหลัก ตอนแรกจริงๆที่เราทำตลาดนี้เนี่ยเราคุยกันอยู่ตลอดว่าการท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยมันไม่สามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำนะครับมันแค่วันเสาร์ละหนึ่งครั้งเนี่ยเราจะเป็นรายได้เสริมแล้วกัน ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะมีอาชีพของตัวเองอยู่นะครับจะเป็นลูกจ้างบ้างเป็นเจ้าของสวนไร่สวนมันบ้างนะครับ วันเสาร์ก็มาขายของกันเพื่อหารายได้เสริมแต่พอเปิดเข้ามาจริงๆปุ๊บเนี่ยมันไม่ใช่รายได้เสริมเลยครับมันกลายเป็นรายได้หลักหลายๆครอบครัวเลย บางครอบครัวมีรายได้จากเนี้ยเสาร์ละครั้งละครั้งเนี่ย4 เสาร์เนี่ยแทบจะได้ เกือบเงินเดือนเลยนะครับก็เลยเป็นรายได้หลักขึ้นมาพอมาเจอวิกฤตครั้งแรกปุ๊บเนี่ยรายได้มันหายเหมือนกัน แต่ก็โชคดีที่ครั้งแรกเนี่ยภาครัฐเองเรามีการเยียวยา ก็เลยทำให้เราผ่านช่วงนั้นมาด้วยกันได้แบบทุลักทุเลนิดหน่อยแต่ไปได้อยู่
แล้วหลังจากที่เราปิดตลาดไปแล้วมีการคลายล็อกเกิดขึ้น หลังจากคลายล็อกแล้วเนี่ยตอนนั้นบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับตลาดของเราครับ
ครับ ในส่วนของผู้ค้านะฮะก็นับวันคอยเหมือนกันพอบรรยากาศเริ่มคลายล็อกเริ่มดีขึ้นเนี่ยผู้ค้าเองก็เฝ้ารอครับว่าเมื่อไหร่จะเปิดได้เรียกร้องอยู่ตลอดเวลาเปิดหรือยังอยากเปิด แต่เพื่อความปลอดภัยในคณะกรรมการเราก็ดูจนกว่าเรามั่นใจ นะครับจนกลับมาเปิดได้ทีเราปิดไปประมาณสัก3 เดือนเศษนะครับแล้วกลับมาเปิดใหม่ บรรยากาศต้องถือว่า เป็นความโชคดีของชุมชนจริงๆนะครับนักท่องเที่ยวเหมือนเขาจะอั้นอยากมาเที่ยวแล้วมาไม่ได้อะฮะพอเราเปิดมาปุ๊บเนี่ยปรากฏว่ากลายเป็นนักท่องเที่ยวมากันอย่างค่อนข้างเยอะจนเรากังวลเหมือนกันนะครับต้องเพิ่มมาตรการค่อนข้างหนัก แล้วก็ค่อนข้างจะซีเรียสหน่อยกับการมาตรการควบคุมเรื่องของการแพร่ระบาด มีเสียงตามสายประกาศอยู่ตลอดเวลาว่าให้รักษาระยะห่างหน่อยนะครับแล้วก็ขอลองความร่วมมือเรื่องคาดแมสแล้วผ่านด่านเราด้วยครับ ตั้งจุดบริการไว้4 จุดด้วยกันครับเพื่อความปลอดภัย
แล้วตอนที่เปิดเนี่ยนะคะใหม่อีกรอบหนึ่งเนี่ยนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเปิดทั้งสองตลาดเลยไหม
อีกตลาดหนึ่งจะเปิดตอนที่ได้รับผลกระทบรอบที่2 นะครับพอรอบที่2ปุ๊บเนี่ยมาเจอแล้วรอบ2ปุ๊บเนี่ยตลาดเพลาชาย ก็ต้องหยุดให้บริการก่อน แล้วก็หลังจาก กระทบผลรอบ2แล้วเนี่ยพอดีช่วงนั้นบังเอิญจังหวะที่ทางท้องถิ่นเองเราเนี่ยได้รับงบประมาณมาพัฒนาสวนสาธารณะก็เลยมีการก่อสร้างใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเพลาชายก็เลยต้องหยุดไปก่อน พอหยุดปุ๊บเนี่ยเราก็โชคดีที่ทาง คุณมนัสของตลาดน้ำสี่ภาคมีพื้นที่อยู่ที่หนึ่งที่เป็นที่ทรงบ้านทรงไทยเป็นหมู่บ้านไทยๆนะครับท่านไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็ให้ทางชุมชนเราเนี่ยเข้าไปพัฒนา แล้วก็เอาตรงจุดนั้นนะฮะไปเปิดเป็นตลาดในแคว้น ซึ่งเป็นตลาดไทยย้อนยุคเหมือนกันในกึ่งล้านนาเพื่อให้มันเกิดความแตกต่างขึ้นไปไม่เหมือนกับเพลาชายที่นี่ ก็จะเปิดมาในช่วงของโควิดรอบที่2มาแทนเพลาชายครับ
แล้วการเปิดตลาดหลังล็อกดาวน์เนี่ยนะคะ ได้มีการจัดมาตรการอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
ค่อนข้างซีเรียสเลยครับคุณพึ่ง เราจะมีเจ้าหน้าที่ค่อนข้างจะเข้มงวดนะครับจนบางทีนักท่องเที่ยวเองก็หงุดหงิดเหมือนกันจะมีทั้งวัดไข้นะครับ ลงชื่อลงทะเบียนนะครับแล้วก็มีเจลมีหน้ากาก แล้วผู้ค้าเองในนั้นก็ทุกคนต้องใส่หน้ากากเหมือนกันแล้วก็มี แผงกั้นที่บริเวณสินค้า เพื่อความปลอดภัยทั้งสองตลาดทั้งตลาดจีนด้วยก็จะมีเสียงประกาศตามสายอยู่ตลอดเวลานะครับ
ต่อมานะครับที่มีเหมือนแบบว่าเป็นโควิดระลอกที่3จากกรุงเทพตอนนั้นดังเลยอ่ะทั้งประเทศเลยอ่ะ
ครับ
มีความรู้สึกยังไงบ้างครับว่าเอ๊ะจะมาถึงเราไหมหรืออะไรยังไงครับ
จริงๆแล้วทั้งสองตลาดนี้เรามีแพลนกันอยู่ว่าช่วงโควิดช่วงเทศกาลที่ long weekend สงกรานต์ นะครับจะเป็นช่วงที่เราจะต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างเต็มที่มี long weekend เลยยาวๆเลย แต่ปรากฏว่าถึงตรงนั้นวันที่13เนี่ยเราต้องปิดเลยเพราะเนื่องจากว่ามีผู้ติดเชื้อเข้ามาใกล้พื้นที่มากเกินไป ก็จำเป็นจะต้องคุยกันแล้วรีบปิดโดยปัจจุบันทันด่วนเหมือนกันครับปิดก่อนแล้วก็เรียกประชุมทีหลัง หลังจากนั้นมาก็เลยต้องหยุดให้บริการมาตั้งแต่วันที่13เมษายนวันสงกรานต์พอดีเลยครับ
อย่างนี้ถือว่าการระบาดนะคะในระลอกที่3เนี่ยมีความหนัก ที่สุดไหมคะ ในความรู้สึกแล้วก็มีความรู้สึกว่าหนักขนาดไหน
ทุกคนเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าครั้งนี้หนักหนาสาหัสมากที่สุดนะครับเรา พร้อมที่จะให้ความร่วมมือพร้อมที่จะหยุดให้บริการ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่เรามองไม่ออกเลยว่าเราจะกลับมาให้บริการ นักท่องเที่ยวได้เมื่อไหร่ ตอนนี้โฟกัสอยู่ที่ว่าทำอย่างไรจะให้คนในครอบครัวคนใกล้ชิดเนี่ย ปลอดภัยจากโรคโควิดที่ก่อนคงจะต้องติดตามกันอีกสักระยะหนึ่ง เราก็หวังว่าถ้า สมมุติว่าช่วงปลายปีถ้ามีวัคซีนเข้ามาจำนวนเพียงพอแล้วก็ผู้คนเองให้ความร่วมมือก็เชื่อว่าปลายปีน่าจะเป็นความหวังเล็กๆที่เราอาจจะได้กลับมาพบกับนักท่องเที่ยวใหม่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่สถานการณ์ตอนนั้นด้วยครับ
ครับพี่สมหวังครับตอนนี้บรรยากาศที่ตลาดเป็นยังไงบ้างครับอยากให้พี่สมหวังพาไปดูได้ไหมครับ
ได้ครับด้วยความยินดีเลยครับก็อาจจะเป็นบรรยากาศเงียบๆเหงาๆสักหน่อยนะฮะเพราะว่า หลายคนก็ต้องกลับไปอยู่พื้นที่ที่มันปลอดภัยแล้วก็ อยู่ห่างๆกันไว้ก็เลยเป็นเหตุให้ ตลาดเดี๋ยวผมจะพาไปดูตลาดจีนชักแง้วแล้วกันนะครับอาจจะเงียบเหงาแล้วก็ดูซบเซาไปหน่อย ครับ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า โกแก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน สายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ ตอนนี้นะคะเรายังอยู่กับรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อค่ะ เดี๋ยวเราจะวิดีโอคอลกับคุณสมหวังสวัสดีมงคลนะคะ รองประธานชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนชากแง้วอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะ
โอ้พี่สมหวังครับบรรยากาศตลาดไม่มีคนแบบนี้ไม่ค่อยชินตาเลยนะครับ
<laughs> เงียบมาก
<laughs> ใช่ฮะ เป็นภาพ
ครับ
เงียบ
ที่เราดูแล้วก็ใจหายๆอยู่ครับ
ใจหายอย่างนี้แบบพี่สมหวังครับในชุมชนของเราตอนนี้มีผู้ติดเชื้อบ้างไหมครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ในพื้นที่ของตัวตลาดเองยังไม่มีครับแต่ในภาพรวมของตำบลห้วยใหญ่เนี่ยมีอยู่บ้างครับมีแต่ว่าจำนวนยังไม่เยอะเท่าไหร่ก็ประมาณสัก 2-3 รายฮะในตำบล
อืมแล้วเรามีการเฝ้าระวังยังไงบ้างครับพี่
ตอนนี้พื้นที่ของตำบลห้วยใหญ่เนี่ยโดยท้องถิ่นเองเทศบาลตำบลห้วยใหญ่เนี่ยได้มีมาตรการก็คือให้ เปิดสายด่วนนะครับในกรณีที่มีพบผู้ป่วยให้รีบแจ้งไปเทศบาล ก็จะนำทีมเข้ามารับตัวแล้วก็มาพ่นฉีดฆ่ากำจัดเชื้อ เป็นลำดับต่อไปครับแล้วก็นำผู้ป่วยเนี่ยส่งยังที่โรงพยาบาลครับ แล้วก็ตอนนี้เราเองเนี่ยเราก็ได้มีจัดเตรียมแผนรองรับในเรื่องของการ จัดเป็นที่พักพิงสำหรับผู้ที่ติดเชื้อไว้ส่วนหนึ่งเพื่อในกรณีถ้าเกิดมีการระบาดเข้ามาในพื้นที่หนักๆนะครับก็จะมีพื้นที่ที่จะนำผู้ป่วยไป รอคอยที่จะส่งให้คุณหมออีกทีหนึ่งครับ
พี่คะสภาพของตลาดนี่มันเงียบมากๆเลยนะคะก็ทำให้แบบว่าไม่มีรายได้เข้ามาอย่างนี้เนี่ยนะคะแล้วได้มีการช่วยเหลือเขาอย่างไรบ้างไหมคะ
ครับ ตอนนี้วิธีเบื้องต้นก็คือปัญหาเฉพาะหน้าคือทุกคนจะต้องปรับตัวก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ตลาดเราเปิดไม่ได้เนี่ยรายรับไม่มีหลายคนก็ต้องเปลี่ยนไปเป็นลักษณะทำแล้วส่งขายทางเน็ตบ้างทางโซเชียลบ้างนะครับเป็นรับ pre-order มาทำของแล้วก็ส่งไปส่งขายเพื่อแก้ปัญหาให้มีรายได้เข้ามาก่อนครับเพราะว่าตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำก็ดีหรือว่างานในพื้นที่ที่เราเป็นตลาดอยู่อย่างเงี้ยมันรายได้มันไม่มีเลยมันหายไปแต่ว่ารายจ่ายยังคงมีอยู่เหมือนตามปกติเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะต้องหาทางที่จะปรับตัวเอง เพื่อให้มีรายได้เข้ามานะครับก็อาจจะเป็นลักษณะที่ทำของแล้วก็ไปส่งขายกันบ้างนะครับหรือไม่ก็เข้าสู่ระบบของโซเชียลกันบ้างครับไป pre-order ครับลักษณะนั้นครับ
ก็คือในช่วงนี้ก็ถือว่าต้องปรับตัวนะคะใช้ชีวิตแบบ new normal นะคะแล้วก็อาจจะใช้ทาง
ครับ
โซเชียลเข้ามาช่วยในเรื่องของ การที่จะยังชีพตัวเองเขาทำวิธีการโดยการใช้ขายทางโซเชียลเนี่ยนะคะพี่ได้เช็คไหมคะว่าเขาเป็นยังไงกันบ้าง
ครับ ครับ ก็อย่างที่เรียนตั้งแต่เบื้องต้นนะครับว่าบางทีเนี่ยในความเคลื่อนไหวในตลาดเนี่ยเราก็จะใช้ไลน์กลุ่มในการพูดคุยกัน บางคนเขาก็จะไปโพสต์ในไลน์กลุ่มบ้างขายสินค้ากันเองบ้างแล้วก็และแจ้งมาบ้างว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่แล้วก็ ใช้วิธีการอย่างไรก็เชิญชวนกันไป
ค่ะ แล้วผลตอบรับมา feedback มาดีไหมคะ
มันได้แค่บรรเทาบางส่วนเท่านั้นเองก็ผลตอบรับเองก็ไม่ได้มากมายนักนะครับเพราะว่าหลายคนเองก็ เหมือนอยากซื้ออยากทานแต่ว่าสตังค์ไม่ค่อยมีรายได้เขาหดหายไปนะครับเพราะฉะนั้นโซเชียลก็ช่วยได้แค่บางส่วนเท่านั้นเองครับคืออาจจะไม่ได้ทั้งหมด แต่ก็ยังดีกว่าที่ไม่มีรายได้เลยเท่านั้นเองครับ
พี่สมหวังครับปิดตลาดแบบนี้นะครับมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะไหมครับสำหรับทุกตลาดที่เปิดเลยครับ
ในส่วนของการทำท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยมันจะมีข้อดีอยู่เรื่องหนึ่งคือเรื่องของการทำโดยส่วนรวมช่วยกันนะครับเพราะฉะนั้นค่าส่วนกลางต่างๆที่จะมาใช้จ่ายในการพัฒนาพื้นที่ในการดูแลพื้นที่เนี่ย มันก็แทบจะไม่มีผลกระทบเท่าไหร่นะครับคือถ้าไม่ได้เปิดตลาดปุ๊บเราก็ไม่ได้มีการจัดเก็บค่าส่วนกลางที่จะมาจ่ายเรื่องของค่าที่จอดรถเรื่องของเจ้าหน้าที่คอยดูแลความสะอาดอะไรต่างๆพวกนี้เราก็ไม่มีตรงนั้นก็ต้องตัดทิ้งไปนะครับทั้งสองที่ฮะทั้งนู้นเหมือนกันก็คือถ้าไม่มีการเปิดตลาดทาง พื้นที่เองก็ไม่ได้มีจัดเก็บค่าส่วนกลางอะไรครับ
จากเหตุการณ์โควิดที่ผ่านมาตรงนี้จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ มันทำให้ทางพี่แล้วก็คนในชุมชนเนี่ย มีความท้อแท้บ้างไหมคะ
ถามว่าท้อไหมบางครั้งก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามตลาดการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยมันคือความภาคภูมิใจของคนในชุมชน นะครับไม่ว่าจะสถานการณ์จะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยเราเชื่อว่าสักวันหนึ่งเราก็คงจะกลับมาให้บริการกลับมา ให้คนทั้งประเทศได้รู้จักตลาดจีนชากแง้วตลาดเพลาชายตลาดไทยแคว้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อนุรักษ์วิถีวัฒนธรรมของ คนไทยเรา ต้องได้กลับมาทำแน่นอนครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เราก็ต้องเรียนรู้ว่าจะอยู่กับมันอย่างไรนะครับแล้วถ้าเปิดมาปุ๊บเนี่ย ชีวิตหลังที่จบจากโควิดแล้วเนี่ยวิถีชีวิตมันจะต้องเปลี่ยนอย่างไรการท่องเที่ยวในชุมชนจะต้องปรับบางส่วนเหมือนกันครับเชื่อว่าเรายังคงรอคอยด้วยความหวังอยู่ครับ
ครับพี่สมหวังครับถ้าหากว่าวิกฤตโควิดหายไปแล้วมีการวางแผนยังไงบ้างเกี่ยวกับการเปิดตลาดในครั้งใหม่ครับ
เราก็มีการพูดคุยกันว่าถ้าหลังจากที่เราโชคดีได้กลับมาเปิดใหม่เนี่ยผมเชื่อว่าคงจะต้องมีการปรับมาตรการต่างๆนะครับในการคัดกรองคงจะต้องเข้มงวดขึ้นเป้าหมายของตลาดเองเนี่ย เราคงจะมีการปรับเปลี่ยนว่าหลังโควิดแล้วเนี่ยเราคงจะไม่เน้นในเรื่องของการที่นักท่องเที่ยวจะต้องบูมเข้ามาเที่ยวกันเยอะๆมีสร้างให้รายได้เราเยอะๆคงไม่ใช่แล้วฮะเราอาจจะต้องปรับเป็นลักษณะแค่ว่าขอให้มีการท่องเที่ยวที่ปลอดภัยนะแล้วก็ยั่งยืนแล้วก็การอนุรักษ์วิถีชีวิตของวัฒนธรรมบ้านเราเท่านั้นเองครับ
ค่ะ แล้วพี่คิดว่าบทเรียนนะคะของวิกฤตการณ์ครั้งนี้เนี่ยนะคะ มันสอนอะไรให้กับเราได้บ้างคะ
ผมเชื่อว่าชีวิตหลังโควิดเนี่ย ความเป็นเมืองอาจจะต้องเปลี่ยนไปนะครับความเป็นชนบทน่าจะเป็นที่ปรารถนาของ คนทั่วๆไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยถ้าเราปรับพื้นที่ให้เป็นลักษณะการวิถีอนุรักษ์วิถีและให้การท่องเที่ยวเป็นลักษณะที่เป็นไปอย่างยั่งยืนโดยไม่ได้มุ่งเน้นถึงเรื่องของผลประโยชน์มากนัก ไม่ต้องมุ่งเน้นถึงรายได้มากนักนะครับให้ค่อยเป็นค่อยไปผมเชื่อว่า ตลาดนี้จะกลับมาเป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่งครับ
สุดท้ายครับพี่สมหวังครับอยากให้พี่สมหวังเนี่ยช่วยเป็นกำลังใจให้กับคนทุกคนเลยที่กำลังประสบปัญหาอยู่ในตอนนี้เหมือนกันทั้งประเทศเลยครับ
ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีกำลังใจที่จะฝ่าฟัน ผมเชื่อนะครับว่าโควิดมันไม่ได้อยู่กับเราไปตลอด เดี๋ยวมันจะต้องมีทางออกนะครับ จะทำให้เรากลับมา มีความสุขกันได้ใหม่นะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ
ค่ะก็ขอบคุณพี่สมหวังมากๆนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจด้วยนะคะค่ะ รักษาสุขภาพนะคะ มีโอกาสแล้วจะไปเยี่ยมเยียนค่ะ ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีครับ ขอบคุณครับ
ได้ฟังจากพี่สมหวังแล้วเนี่ยทำให้เราได้รู้ว่าถ้าหากว่าชุมชนเข้มแข็งเนี่ยนะเราก็จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคแล้วก็เดินหน้าต่อไปได้เนาะ
และอย่างที่ได้ฟังพี่สมหวังพูดนะครับก็คือว่ารู้เลยว่าชุมชนเนี่ยเขามีการพูดคุยกันตลอดเวลานะครับจากปัญหาที่น่าจะต้องหนักก็กลายเป็นปัญหาที่เบานะครับแต่ที่สำคัญที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้นะครับเราทุกคนต้องดูแลตัวเองอย่างดีแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการของรัฐอย่างเคร่งครัดนะครับ
อืมใช่จ้ะ อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ
อีกไม่นานเนี่ยมันก็จะกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมแล้วครับ
แต่ตอนนี้เวลาของรายการเราหมดแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อได้ใหม่สัปดาห์หน้านะคะ วันนี้น้ำผึ้งแล้วก็น้องแห้วก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะเดินตามแนวทางที่พ่อทำ